ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ไม่รู้จะหากับข้าวอะไรมาทำส่งพี่มาร์กเนาะ แกงเห็ดเฟียงนี่แหละจ้าพี่น้อง ไปพ้อไปไปตลาดมวยหมู่บ้านเนาะ พ้อเห็ดเฟียงงามงามดอกขาวอวยสวยอยู่ ถุงน้อยๆบ่บ่ถุงใหญ่พี่น้องก็เอาไว้ถ้าแกงกินผู้เดียวจ้า ซื้อมานิดเดียวแกงคนเดียวเพราะลูกเต้าไม่กินด้วยนะจ๊ะ แกงอีสานก็ฉันก็เลยแกงกินคนเดียว งามพี่น้องบักบวบบักบงบักบวบก็อ่อนอวยสวยอยู่เด้อมื้อนี้เออเบิ่งแหน่เห็ดข่อยงามงามพี่น้องปองปายก็เลยเอามาคิดเมนูออกว่าแกงแกงแกง <laughs> แกงเห็ดใส่บวบ แกงเห็ดเฟียงใส่บวบนะจ๊ะพี่น้อง อันก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังส่งพี่มาร์กเนาะแต่ว่าข่อยเอ๊ะสงสัยเคยผู้ใดเคยแกงเห็ดเฟียงใส่ใบชะอม พี่น้องบอกพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะผู้ใดผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้หรือว่าได้มาฟังคลิปนี้แล้วบอกว่าใบชะอมมันแกงใส่เห็ดนี้มันแซ่บบ่ข่อยข่อยก็บ่เคยแกงจักเที่ยเนาะข่อยเคยใส่แต่ใบแมงลักใบแมงลักข่อยก็เลยบ่กล้าเอามาใส่ข่อยย้านมันมันบ่แม่นแนวนะข่อยก็เลยบ่กล้าพี่น้องเอ้ยเออผู้ใดเคยแกงคอมเมนต์แหน่เด้อจ้าปรุงก็ปรุงตามสูตรอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องอย่าลืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวก่ำด้วยจ้าถุงละร้อยหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะจ๊ะขายหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีจ้าข้าวก่ำข้าวก่ำอ่อนอวยสวยหอมหอมข้าวข้าวเหนียวยโสธรข้าวก่ำจ้าข้าวไรเบอรี่ก็มีนะจ๊ะเออก็ไม่รู้จะนำอะไรส่งพี่มาร์กเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดตามสูตรนี่ละจ้าพี่น้องเสร็จแล้วใส่บวบลงไปใส่อะไรลงไปก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้องปรุงไปบ่ได้ใส่ขนอบ่ได้ใส่อิหยังเด้อจ้าใส่ผงใส่ผงนัวแล้วก็ใส่รสดีก็จบค่ะ เพราะว่าไม่ต้องใส่อะไรเยอะปลาร้าก็เค็มแล้วนะจ้าพี่น้องป้องปายเออมากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไสอยู่จังหวัดใดอันผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วบอกอยู่จังหวัดใดเด้อจ้า อยากรู้อยากรู้จักเพื่อนๆที่มาดูคลิปหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเรานะจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนแกงเห็ดแซ่บๆเด้อมื้อนี้กินฮอดนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆสดนะพี่น้องจ้ำแจ่วจ้ำแจ่วปลาร้าแซ่บๆเออก็ว่ากันไป <coughs> ตอนนี้นอนพากอยู่นะจ๊ะ <laughs> นี่ตากผ้าก็เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนแฮงบรรยากาศมื้อนี้ พี่น้องปองปายบ้านหมู่เจ้าฮ้อนบ่ผู้ใดดูคลิปนี้คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะร้อนหรือไม่ร้อน เออ นี่ใส่อันนี้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อไผอีตู่ไผอีตู่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะอย่าลืมข้าวเหนียวข้าวก่ำเด้อจ้าถุงละหนึ่งร้อยบาทจ้าส่งฟรีจ้าถุงละหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะจ๊ะ บ๊ายบาย พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า